ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาขอแนะนำ ตรายางหมึกในตัวรุ่น แฟกส์นิว นะครับ พี เอส สองศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้เป็นระบบแฟกนะครับ ระบบแฟกก็คือว่า หมึกในตัวโดยหมึกเนี่ยจะถูกดูดซับเข้าไปในตัวยางนะครับ ก็คือยางอยู่ตรงนี้นะครับ ซับเข้าไปในตัวยาง ข้างในจะมีแผ่น แผ่นโฟมเพื่อที่จะซับหมึกอีกทีหนึ่ง แล้วก็ตัวยางนี่จะดูดหมึกขึ้นมานะครับ วิธีเติมหมึก เรามาเข้าวิธีเติมหมึกง่ายๆกันนะครับ วิธีเติมหมึกก็คือดึง ดึงฝาออกมาด้านใดด้านหนึ่งก่อน แล้วก็ดึงออกมานะครับ ตรงนี้จะมีรูสองรูนะครับ เราสามารถเอาหมึกเติมลงไปได้ตรงนี้เลย นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครับ เติมสักแปดหยดก่อนนะครับ เมื่อเติมแปดหยดแล้วก็ทิ้งไว้ข้ามคืน แล้วก็รอมันซึมเข้าไปก็ใช้ได้เลยนะครับ แล้วมาดูอีกวิธีหนึ่งซึ่งจะจะเป็นที่วิธีที่เคลียร์กว่านะครับ ก็คือ ด้านด้านบนนี่จะมี ด้านบนจะมีฝาหมุนนะครับ แล้วก็มีบากนะครับ ดูจะมีบากลักษณะนี้นะครับ เสร็จให้กดลงไป กดก่อนนะครับ กด แล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็เอาสปริงออกนะครับ เปิดฝาออกนะครับ แล้วก็ เปิดนี่ออกมา ตัวเครื่องจะแยกส่วนได้หมดนะครับ ตรงนี้มีฝานะครับ มีฝาก็ใช้มืองัด หรือถ้ามีคีมก็งัดได้นะครับ แล้วก็นำตัวยางนี่ออกมานะครับ ระวังเลอะนะครับ ข้างในจะมีหมึกนะครับ เสร็จแล้วก็เราก็เอาหมึกเนี่ย เกลี่ยให้ทั่ว แล้วก็บีบให้ทั่ว อย่าให้แฉะนะครับ บีบให้พอดีพอดี แล้วก็ เมื่อเมื่อได้แล้วก็เอายางใส่กลับเข้าที่เดิมนะครับ ใส่ให้ถูกด้านนะครับ ใส่เข้าที่เดิมแล้วก็ปิดฝา ให้ลงให้ดี นะครับ แล้วก็ปิดฝาเข้าไป เมื่อปิดฝาระบบจะล็อกไว้นะครับ โดยมีตัวล็อกสี่ตัวนะครับ แล้วก็ใส่เข้าที่เดิมนะครับ ยางเข้าที่เดิมนะครับ จับ แล้วก็ปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้แล้วก็ใส่สปริงนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูนะครับ ตรงกลางนี้จะมีบากนะครับ ให้บาก ตรงตรงห่วงนี่นะครับ ให้บากตรงตรงเข้าไปได้ได้นะครับ ให้ตรงกับบากนะครับ มีบาก ดูนะครับ ให้บากตรงกับบาก เสร็จใส่เข้าไป แล้วก็กด หมุนตามเข็มนาฬิกาที มันก็จะล็อกไว้ แล้วก็ปิดฝาได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ วิธีก็ใช้ง่าย พกพาสะดวกนะครับ คมชัดมากนะครับ หมึกชนิดนี้ หมึกเป็นหมึก ของญี่ปุ่นนะครับ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึมซับได้ดี เข้มชัด ไม่ซึมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ จบรีวิวแค่นี้นะครับ สองศูนย์หกศูนย์ ครับ พี เอช สองศูนย์หกศูนย์ สวัสดีครับ